ในปีพุทธศักราช2504พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้นำกลุ่มชาวนาความว่าข้าพเจ้ามีโอกาสได้ศึกษาการทดลองและทำนามาบ้างและทราบดีว่าการทำนานั้นมีความยากลำบากอยู่ไม่ใช่น้อยจำเป็นจะต้องอาศัยพันธุ์ข้าวที่ดีและต้องใช้วิธีการต่างๆด้วยจึงจะได้ผลเป็นล่ำเป็นสรร อีกประการหนึ่งที่หนานั้นเมื่อสิ้นฤดูทำนาแล้วควรปลูกพืชอื่นๆบ้างเพราะจะเพิ่มรายได้ให้อีกไม่ใช่น้อยทั้งจะช่วยให้ดินร่วนช่วยเพิ่มปุ๋ยกาะพืชทำให้ลักษณะเนื้อดินดีขึ้นเหมาะสำหรับจะทำนาในฤดูต่อไปพระราชดำรดดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงห่วงใยถึงฐานะความเป็นอยู่ของชาวนาและทรงตรนหักว่า ชาวนาส่วนใหญ่มีหนี้สินติดตัวอยู่เป็นประจำด้วยเหตุที่ขายข้าวเปลือกได้ในราคาถูกแต่จำต้องซื้อข้าวสารและเครื่องอุปโภคในราคาแพงจึงมีพระราชดำริว่าสมควรที่จะแก้ไขโดยให้ชาวนารวมกันเข้าเป็นกลุ่มดำเนินงานในแบบสหกรณ์ซึ่งด้วยปัญหาที่ชาวนาได้พบเจออยู่นั้นจึงได้ก่อตั้งโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรดาเมื่อพฤษภาคม2514เป็นต้นมา โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญ,ญเดศมหาราชบรมนาถบพิษเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพธิธีเปิดและในวันเดียวกันนั้นของปีต่อมาได้สเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจิมช้างไม้ขนาดบรรจุ400กวีนที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างขึ้นและในปีพุทธศักราช2516นายสว่างจารุศรผู้อำนวยการบริษัทอุตสาหกรรมข้าวจำกัด ได้น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายครกตำข้าวไฟฟ้าและเครื่องสีข้าวปิ่นแก้วให้กับโรงสีข้าวตัวอย่างสวนจิตรดาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสีข้าวนอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษทรงมีกระแสร,รับสั่งให้ฟื้นฟูพระราชประเพณีพืชชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญขึ้นมาใหม่ โดยปรับปรุงพิธีการให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกรซึ่งประเพณีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญน,นั้นเป็นราชพิธีสองพิธีรวมกันคือพระราชพิธีมงคลอันเป็นพิธีสองอย่างหนึ่งซึ่งประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนะศาสดารามกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์อย่างหนึ่ง ซึ่งจะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณมนฑนพิธีท้องสนามหลวงพระองค์เสด็จพระราชดำเนินหรือมอบหมายผู้แทนพระองค์มาเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีทุกปีจวบจนปัจจุบันที่พระบาทสมเด็จพระวะชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักษาสืบสารและต่อยอดโบราณราชประเพณีนี้และเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีนี้ทุกปีสืบมา